มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ยาชิมาเยี่ยม มากินข้าวด้วยกัน เอาเห็ดมาให้นะคะ ขอบคุณยาชินะนี่เห็ดฟางนะคะ เราจะ
นางฟ้า
เห็ดนางฟ้า อันนี้ ทอดไข่ใส่มะเขือเทศ
ไม่ทำไมไม่รับสาย
แล้วก็แกงเมื่อเช้า
ไปทำอะไรทำไมไม่รับสาย
มันก็อยู่ใน หนังมันมายะ
นี่น้ำแบบนี้แหละมันไม่เห็นไม่ต้อง ไปทำอะไรเนาะ ไม่รับสาย อันนี้ก็จะเป็น ข้าวพิเศษนะคะ
ข้าวพันปี
โอ้ไม่รับสายเฮ้ย
ข้าวพันปี
ข้าวพันปีนะคะของป้าดาเรามาชิมกันว่า
เจียวบ้องเจียวบ้อง
จะเป็นยังไงนะคะ ทอดไข่ใส่มะเขือเทศ มันก็จะมีรสเปรี้ยว
เจียวบองอร่อยนะย่า
ไม่รับสายค่ะป้าท้ายบ้าน
มะเขือเก็บจากสวนเรานั่น เก็บจากต้น
กินง่ายค่ะเรากินง่าย
กินง่าย
อันนี้ก็แจ่วบองนะคะ แจ่วบอง
เดี๋ยวค่อยล้างแตงย่าก่อน เสือเก็บมาว่าจะผัดแล้วไม่ได้ผัด
ไม่ได้ผัดไปกรุงเทพจ้อย อันนี้ก็เห็นนางฟ้าป้านะคะ กินข้าวฝนมาแล้ว เมื่อก่อน เราจะกินแบบนี้แหละ กินมะเขือกับแจ่วเนาะป้าดาเนาะ
กินมะเขือกับแจ่วบอง
กับแจ่วบอง
อร่อย
<coughs> เราไปเสียหญ้าน่ะนะ เอาไปเสียหญ้าเสียอะไรนะเราจะกินมะเขือตำหัวสะไคร้
ตำหัวตะไคร้ คุยแล้วแบบนี้นะมะเขือล่ะ
กินแล้วก็ลงไปทำงานต่อ
ไปถึงตอนบ่าย
เรามากินลองดูนะคะมาลองดู มะเขือกับแจ่วบอง
ว่าเห็นแซลมอนกินเมื่อคืนนี้โคบมะเขือกรอบเลย
บ่ กินอยู่อัน
กินอยู่อันมองอันนั้นละ
ไม่ออกนะวะ
นี่กินกับแตงย่าสินี่อร่อยดี
เลย
แตงค่อยละปลูกแล้วไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นลูกเลยบ่ แล้วก็มีแตงด้วยนะคะ อาหารบ้านๆ
เออนี่เลี้ยงตั้งนี่ยะ ตั้งหนังน่ะ ตั้งสีชมพูน่ะ เออฝนมาเด้อฝนเด้อ จะได้ต้นไม้ดอกไม้จะได้สวยงาม
เราจะไม่ได้รดต้นไม้เนาะ
ต้นไม้ก็ดูมันก็เหี่ยวนะ เขาบอกว่าถ้าต้นไม้เหี่ยวฝนจะตก
เหรอ แล้วต้นไม้เหี่ยวอีหลีมันต้นข้าวโพดบางลุงหว่างก็เหี่ยว
ต้นไม้เหี่ยวฝนจะตก
พี่น้อง เดี๋ยวโทรหาอีก จะไม่รับหรือรับหรือจะไม่รับ ป้าท้ายบ้านเนี่ย
จะรับหรือไม่รับดิ
คิดฮอดเจ้าเด้อ เคยอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เงียบ
เงียบเลยคิดถึงมากเลยฝากไปบอกป้าท้ายบ้านด้วยนะคะ
กับแจ่วบองพี่น้องเอ้ย
ไปกรุงเทพแล้วลืมเราเลย ไม่รับเลย ข้าวฝนตกห่ำ บ่ไม่ได้ แต่ข้าวไม่แห้ง
เขาไม่แห้ง
เขาเอารีบเอาข้าวโพดนะ
มันอันเฮาอัน สีเหยานะแล้วตะ ไม่ได้มันตะซื้อ ตะหนาๆนะ
อ๋อ เป็นแบบนี้เลยเบิร์ดก็หวานเลย
มันก็เลยมันแห้งมันก็เลยดำ อ้าวไม่รับ
โอ้สร้างเป็นเนาะเจ้าบ่รับสายข่อยเนาะ ขึ้นฮอดฝากบอกป้าที่บ้านด้วย
เอา จะโทรหาจะชวนกินข้าวหน่อยไม่รับสายเลยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เห็ดป้าสวนผัก
อืม
ปลา
เห็ดป้าสวนผัก
อร่อย
คิดว่ามันจะออกน้อยออกเยอะคือเก่า
ซดน้ำ เขาบอกว่า คนที่เขาทำขายนะออกตลอด3 เดือน
อืมเขาก็ว่างั้นแหละ ถ้าเจ้าแกงไม่หมดก็แบ่งให้ป้าใสเพราะไม่เห็นป้าใสค่อยเห็น ค่อยเดินขึ้นมานะไม่เห็นแก
จ้าแกงไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่าอยู่คนเดียว
อืม
เสือก็ไม่อยู่ป้าทบ้านก็ไม่อยู่
แบ่งให้ ป้าใส ให้ไปแกงสู่ลุงฟื้นกิน
ถ้าลุงหว่างมาก็จะแบ่งลุงหว่างด้วย
ลุงหวานก็ไม่ได้มาเนี่ยนะ
อืม
แกบอกว่าจะไปหลายวันเพราะว่า มังกรถือเธอแล้ว
อ๋อ
อืม เอาไปทำธุระ หลายวัน
แซ่บเนาะมะเขือคุยกับแจ่วบอง
อืม เมื่อก่อน ไปทำธุระหลายวันแกบอก
กินกับมะเขือพวงก็ได้
ยำพวบเลยพี่น้อง
อืม
มะเขือพวง อร่อยนะคะทอดไข่ใส่มะเขือเทศ
เห็นไหมยายยังเก็บกินแต่มะเขือเทศเลย
อืม มันหวาน ไม่ทอดไข่แบบนี้ให้แอดมินน้อยกิน
อืม ไม่มีน้ำชอบกินผักเนาะ
อืม
ถ้ามีหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่
บอก
มันจะอร่อย
อืม กินเมี่ยง กลับไปมิดจิริตไม่โทรมาหาเราเลยเวลาเราโทรไปก็ไม่รับ
ทำธุระอยู่หรือเปล่า
อร่อยค่ะพี่น้อง
อร่อยอร่อยแจ่วบอง
อืม
แจ่วบองสาวปานอืม
อืม เขามาแจกเมื่อวานนี้เนาะ
อืม FC ไหนน่าซื้อนะ
จำไม่ได้
เนาะ อืมนะคะ อร่อย
อ๋อสาวปาน
หอม ถ้าเรามี
ให้เอามาแจกเอามาแจกที่โคกหนองนา
ถั่ว มีถั่วพูเนาะมีมะเขือ
อืมมาถั่วพูน
กินกับนี่แหละ อร่อยดี ดีจังเลยย่า
เอาฟ้าดังครั้งเดียว มิดเซม้อย
มากินข้าวเป็นเพื่อนนั่งกินข้าวคนเดียวเงียบเหงา
พอดีมาผ่านมาดูบ้านป้าดูเศร้าเศร้าสองแสบ ก็เลยโอ๊ยเห็นเห็ดโอ๊ยขึ้นไปให้ป้าดาบัดมาว่าจะแบ่งให้ป้าคำใส ผัดป้าคำใสไปไม่มีปิดร้านไปไม่รู้แล้วแกไปไหน
ส่งผ้าหรือเปล่า
ไว้ของผ้าบ่ สงสัยจะใช่ ก็เลยเดินขึ้นมาเลย
ดูเห็ดนะคะ FC แกงก็แซ่บแซ่บ
เห็ดดอกไง
แกงก็แซ่บนึ่งก็แซ่บซุปก็แซ่บ
ดอกไม้ แมน
เพราะว่าเห็ดเราเก็บจาก
สดๆเลย
สดๆเลยเนาะ นึ่งจำเจียวปลาแดก
หนึ่งสองวันมาก็ออกอีก อีกสองสามมื้อก็ออกอีก
แล้วก็ซุปก็แซ่บอย่าง
อืม
พันเท่ากินเมื่อมื้อเท่ากับไปตากแห้ง
บอก
เวลาเขาจะแกงเขาก็มาแช่น้ำก็แกงคือเห็ดอัน หูหนูเขานี่แหละ
ที่กระด้างเฮานี่บ่
มันผัดบ่แข็งแล้วมันนิ่ม
บ่
เห็ดกระด้างเขามาแข็ง
อืม
ข่อยเคยตากแห้งข่อยเคยแกง
บ่
อยากเคยเห็ดบ่คันสม
อืม
เห็นเขาเห็ดนะแซ่บๆเลย
โอ้เฮา หอมเฮานะ ดอกต้นสน
เห็นเขาเห็ดนะแซ่บๆเลยเขาคั้นส้มนะ
อ๋อ ไม่เคย
เขาว่าเขาหนึ่ง ว่าก็เอามาอันมันก็คืออันเพลอว่า แต่เขาเอิ่นมาในเด้อ มันจะสมๆแซ่บๆแต่ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นบ่รู้จักขั้นตอนเฮ็ด
อืม บ่ ภาษามาว่าจะให้ภาษาขั้นส้มผัก ภาษาก็รีบกลับ ทั้งผักหอม ว่าจะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้ว่าป้าจะเปิดวันไหน
หนูว่าเกิดวันเกิดป้า
วันไหน โอ้ยวันที่ เมษา
เมษา
อืม
ใกล้แล้ววันที่ไหน
เขาก็ลืมแต่คนรู้จักบ้านป้าแตนเกิดเดือนห้า
แต่ว่า FC บอกว่าไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดป้าหรอกเสร็จแล้วก็เปิดเลย FC มาก็ถามอยู่เนาะ
อืม
FC มาแต่ละวันก็ถาม
แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะป้า ตาย16 นาทีเองเลย
เอ็ดไวๆเอา
ยังนั่นเลยไวๆนะ เสื้ออันนี้บ่
ความเร็ว อืม
เสื้ออันนี้แล้วก็มาป้าที่บ้านบอกเฮออยู่หามีชื่อ เราเอเธอเราโหจนว่า แล้วก็อันกด บ่มันยังมีหอเลยดินเอ็ดซอยโหดินเอ็ดนี้ อ้าว มันคือเป็นแบบนี้มันโอ้มันเป็นอันนี้
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะป้าของคอยคือมืดแท้